สวัสดีค่ะ ในวันฝนพรำนะคะ วันนี้พชร่อนพิบูลนะคะ เรามาอยู่กันที่บ้านของผู้ใหญ่สมศักดิ์จันจำรัดค่ะ หมู่ที่ 7 ตำบลเสาธงอำเภอร่อนพิบูลค่ะ
ค่ะผู้ใหญ่คะเข้ามาในพื้นที่นี้เต็มไปหมดเลยนะคะ ต้องเบี่ยงตัวในการเดินเลยนะคะ ต้นไม้มันชิดกันหมดเลยค่ะผู้ใหญ่คะมีต้นอะไรบ้างคะคุณเจ๋ง
มันมีหลายอย่างมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ยอดชะมวง ยอดมะขาม
ยอดอะไร
ยอดคำมัง แล้วก็ยอดหมู
ยอดอะไรนะ แล้วมีชะอมด้วย
มีชะอมด้วย
มะกรูด มะกรูด
มะกรูดมี
พื้นที่เท่าไหร่คะผู้ใหญ่นี่ตรงนี้พื้นที่นะ
ประมาณไร่กว่าๆครับ
ไร่กว่าๆไร่กว่าๆนี้สร้างรายได้ให้กับผู้ใหญ่ทุกวันไหมคะ
ทุกวันครับ
วันละประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ500 บาทครับผม
โอ้พื้นที่1 ไร่สร้างรายได้วันละ500นะคะประมาณใช่ไหมคะ
ครับผม
ผู้ใหญ่คิดยังไงกับโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองคะ
ก็ดีครับ ได้ แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ครับ ในหมู่บ้านก็ปลูกผักกันทั้งนั้นครับ
ให้ลูกบ้านได้ปลูกผักทุกครัวเรือน
ครับผม
แล้วก็มีก็มาแบ่งปันกันด้วย
ครับพัฒนาชุมชนอำเภอร่อนพิบูลนะครับ กับโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองครับ ผมก็ได้นำผักหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ชนิดมาปลูกในพื้นที่1 ไร่กว่าๆก็ได้รับผล กินใช้กันตลอดอย่างยั่งยืนครับ ผมก็ ทำเป็นแบบอย่างให้กับลูกบ้านปลูกผักกินเอง แล้วก็ได้ขายได้ด้วย
สร้างความมั่นคงทางอาหาร เย้ หมวยนาเดียคือหมวยที่รัก หมวยที่รักไง
อันนี้ชะอม
ชะอมค่ะ ชะอม ชะแล้วก็อมเลยค่ะ
อะไรคะ
ชะ
ม่วง อันนี้ต้นอะไรคะ
มะ
ขาม
นี่ตะอะไรคะตะ
ไคร้ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรคะ
ใครค่ะ